ศีล5 ศีลข้อที่ 1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ จุดมุ่งหมายของการรักษาศีลข้อ 1 คือไม่ทำลายเมตตาธรรมในตัวตน การบัญญัติศีลข้อนี้มุ่งให้มนุษย์ปลูกเมตตาจิตในสัตว์ทุกจำพวก หรือแม้ในมนุษย์ด้วยกัน เพราะเมตตาจิตนี้เป็นความดีมีทั่วไปทั้งในมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน เมตตาคือความต้องการให้สัตว์โลกมีความสุข กรุณาคือความต้องการให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ ความทุกข์ของสรรพสัตว์ในโลกจะถือเสมือนหนึ่งเป็นความทุกข์ของตนเอง ความเศร้าเสียใจของสรรพสัตว์จะถือเป็นเสมือนความเศร้าเสียใจของตนเอง ทุกข์เหมือนกัน เศร้าเหมือนกัน ก็คือความเห็นใจในทุกข์และเศร้านั้น และจะช่วยหาวิธีให้พ้นจากความทุกข์โศกเศร้านั้นๆ พระพุทธองค์ให้รักษาศีลปานา เว้นจากการเบียดเบียนชีวิต คือธาตุไม้ในตัวคน คือจิตเมตตา ล้วนเป็นสิ่งที่สงบเยือกเย็น เป็นผู้ให้โดยปราศจากข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น ความเมตตาเช่นนี้จึงมีค่า ค้ำจุนโลกได้และมิได้ทำลายสรรพสัตว์ชีวิตเลย มีแต่ทำให้ชีวิตทั้งปวงเจริญงอกงาม ดังฟ้าดินที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสรรพชีวิต ทุกชีวิตโดยไม่ต้องการผลตอบแทนและเงื่อนไขใดๆ ทุกชีวิตต่างได้รับอากาศ น้ำ อาศัยบนผืนแผ่นดินเท่าเทียมกัน เมตตาธรรมจึงนำพาสันติสุข ต่อตนเองและชาวโลก คนที่ขาดเมตตาย่อมส่งผลร้ายต่อร่างกาย คนที่ไร้เมตตามักเป็นคนเจ้าโทสะ โมโหโกรธา ตับจะถูกกระทบกระเทือน ถ้าตับเสียย่อมส่งผลต่อการกรองของเสียออกจากร่างกาย ผู้ที่บำเพ็ญเมตตาจะกำจัดโทสะได้ ย่อมมีผลต่อร่างกายของผู้นั้น หน้าตาผ่องใสยิ้มแย้ม และเพื่อรักษาตับมิให้กระเทือนรสชาติอาหาร จึงควรเลี่ยงรสเปรี้ยวจัด เมื่อทั้งกายและใจอยู่ในเมตตาธรรม จึงมีพลานุภาพต่อสรรพชีวิตดังนี้ อานิสงส์ 23 ประการของการรักษาศีล5 ศีลข้อที่ 1 1. มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน 2. มีร่างกายสมส่วน 3. มีความคล่องแคล่วว่องไว 4. ฝ่ามือและฝ่าเท้างดงามอย่างบรรจง 5. เป็นผู้มีผิวพรรณสดใส 6. มีรูปโฉมงามแชล่ม 7. เป็นผู้อ่อนโยน 8. เป็นผู้มีความสุข 9. เป็นผู้แกล้วกล้า 10. เป็นผู้มีกำลังมาก 11. มีวาจาเพราะพริ้ง 12. พวกพ้องบริวารไม่แตกแยก 13. ไม่เป็นคนขี้กลัว 14. ไม่ถูกทำลาย 15. ไม่มีคนคอยปองร้าย 16. มีบริวารหาที่สุดมิได้ 17. มีรูปงาม 18. มีสวดทรงสมส่วน 19. มีโรคน้อย 20. ไม่มีเรื่องเศร้าโศกทุกข์ใจ 21. เป็นที่รักของชาวโลก 22. ไม่พลัดพรากจากคนและของรัก 23. มีอายุยืน ผลกรรมของการละเมิดศีลข้อที่ 1 พระพุทธองค์ตรัสว่า คนบางคนฆ่าสัตว์เป็นปกติ มีใจทารุณโหดร้าย มีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขาตายไปจะเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก เพราะกรรมนั้น อันเขาได้สมาทานไว้อย่างนี้ แต่หากตายไปไม่เข้าถึง อบาย ทุกขติ วินิบาต นรก ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนที่มีอายุสั้น นี่คือผลแห่งกรรมตามในแห่งจูลกรรมวิภังคสูตร พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงอดีตกรรมของคนเราว่า ในชาตินี้คนที่คิดฆ่าสัตว์มิว่าน้อยใหญ่ เพียงคิดที่จะฆ่าหรือเพียงแค่จับเอามาทรมาน ทารุณ แกล้งเล่น ให้มันได้รับความเจ็บปวดเพื่อความคึกคะนองของตน จนสัตว์นั้นได้รับบาดเจ็บหรือต้องตายไป บุคคลนั้นจะได้รับผลจากการกระทำภายในชาติปัจจุบันนี้ หรือในชาติต่อไป โดยผลกรรมนั้นจะปรากฏในลักษณะใดลักษณะหนึ่งต่อไปนี้ 1. รูปโฉมอัปลักษณ์ เหมือนดังใบหน้าของสัตว์ที่บิดเบี้ยวเพราะได้รับความเจ็บปวดเมื่อถูกทรมาน 2. ขี้ขลาด ขี้กลัวง่าย เหมือนดังความรู้สึกของสัตว์ที่ตื่นกลัวเมื่อถูกทารุณหรือกำลังจะถูกฆ่า 3. อ่อนแอ ช่วยเหลือดูแลตัวเองไม่ได้ เหมือนดั่งสภาวะของสัตว์ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บและใกล้ตาย 4. เฉื่อยชาปัญญานิ่ม เหมือนดั่งสภาวะของสัตว์ที่ใกล้ตายย่อมไม่มีกำลังและสติปัญญาใดๆอีก 5. พิกลพิการ เหมือนดั่งสภาพของสัตว์ที่ถูกแกล้งถูกทารุณจนไม่สมประกอบ 6. ต้องถูกฆ่า ฆ่าตัวตาย เหมือนดั่งชีวิตของสัตว์ที่ถูกตนเคยฆ่าเคยเอาชีวิตเขา 7. มีโรคมาก เหมือนดั่งลักษณะการที่ตนเคยทำทารุณสัตว์มาในชาติปางก่อน 8. สิ้นไร้บริวาร ด้วยเพราะเป็นคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จึงมีกรรมที่ทำให้ไม่มีผู้ใดอยู่แวดล้อมใกล้ชิดได้นาน 9. อายุสั้น เหมือนดั่งชีวิตของสัตว์ที่ยังไม่ถึงวัยต้องตาย แต่ตนไปเอาชีวิตเขาและให้ผลติดต่อกันหลายชาติ ตามหลักคำสอนของมหายาน วันนี้เราทุกคนนั้นไปวัดไปทำอะไรบ้าง ใช่หรือไม่ว่าไปฟังธรรมไปปฏิบัติตามคำสั่งสอน แล้วในขณะที่เรานั้นไปวัด เราไปด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือ ในขณะที่เราพาตัวไปวัด ใช่หรือไม่ว่าต้องชำระกายเราให้สะอาดก่อน ต้องนุ่งผ้าอย่างเรียบร้อย จะต้องนุ่งขาวห่มขาวใช่หรือไม่ วันนี้เราทุกคนไปวัด ไปฟังธรรม ใช่หรือไม่ไปปฏิบัติตามคำสั่งสอน เราไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ ต้องชำระกายเราให้สะอาด ต้องนุ่งขาวห่มขาว ขอถามว่าเรานั้นเมื่อไปถึงวัดแล้วได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอน อย่างที่เราสวมชุดขาวหรือไม่ ตัวเรายังนุ่งผ้าอย่างเรียบร้อย แต่มือเรานั้นหิ้วอะไรไป แล้วในปิ่นโตนั้นมีอะไรบ้าง อาหารนั้นถวายให้ใคร แล้วในปิ่นโตที่หิ้วไปมีกี่ชีวิต ในทางกลับกันเราได้รู้แล้วว่าชีวิตสัตว์นั้นล้วนน่าสงสาร เกิดเป็นสัตว์แล้วยังไม่พอ เรานั้นยังต้องไปเข็นฆ่า เข็นฆ่าแล้วยังไม่พอ ยังนำไปทำอาหาร เพียงแต่ตัวเองกินยังไม่พอ ยังให้ใครอีก แล้วยังนำมาถวายวัดอีกใช่หรือไม่ ขอถามว่าชีวิตที่เราทำลายไปอยู่ในปิ่นโตนั้น เรานำไปถวายพระ เราได้บุญหรือได้บาป แล้วเหตุใดเราจึงไปถอดเสื้อผ้าสัตว์เหล่านั้นไปถวายพระ เราทุกคนเป็นพุทธศาสนิกชน ขอถามง่ายๆว่าศีลห้ามีอะไรบ้าง ข้อที่1ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราท่องทุกวันแต่เราก็ฆ่าทุกวันใช่หรือไม่ แล้วอย่างนี้เราจะถือว่าเป็นข้อปฏิบัติตามคำสั่งสอนได้อย่างไรกัน เราเพียงแต่ท่องๆไปเท่านั้นเอง สัตว์เหล่านั้นเกิดมาเพื่อให้เราประทังชีวิตหรือ เพราะเรายังไม่รู้ แต่หลังจากที่เรารู้แล้ว ขอบอกว่าสัตว์เหล่านั้นก็มีชีวิตรักตัวเอง ขอถามว่าถ้าวันนี้มีใครมาทำลายชีวิตเรา เราจะยอมหรือ เพราะเหตุใดเราจึงยังทำร้ายสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เพียงแต่ทำลายแต่ยังนำไปถวายพระอีก เราเป็นพุทธศาสนิกชนจริงหรือ เรายังไม่รู้ว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาป ศีลข้อที่1ห้ามฆ่าสัตว์ เหตุใดจึงห้ามฆ่าสัตว์ เพราะชีวิตใครใครก็รัก เรารักชีวิตเราไหม แล้วถ้าเกิดมามีใครมาพลัดพรากคนที่เรารู้จักไป เราจะยินยอมไหม แล้วทุกคนทำลายไปแล้วกี่ชีวิต เหตุใดเรานั้นท่องอยู่ทุกวันว่าห้ามฆ่าสัตว์ ไปวัดก็ห้ามฆ่าสัตว์ แต่ในมือยังคงถืออะไรไป ถือชีวิตสัตว์ไป เพราะว่าเรานั้นยังไม่รู้ หรือใครคิดว่าเรานั้นเกิดมาต้องกินเนื้อสัตว์บ้าง เรานั้นได้ทานเนื้อเข้าไป รู้หรือไม่ว่านั่นคือเรากำลังกินชีวิตหนึ่งเข้าไปแล้ว จริงๆแล้วคนเรากับชีวิตสัตว์ไม่ต่างกันเลย ต่างกันแต่เพียงร่างกายเท่านั้น ขอถามว่าสัตว์น้อยเหล่านั้นมีจิตวิญญาณหรือไม่ แต่ว่าเป็นจิตวิญญาณที่มืดมนมากเกินไป ยากที่จะพาตนเองนั้นค้นพบทางที่สว่างได้ เพราะฉะนั้นจึงได้เกิดกายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์เดรัจฉานที่น่าสงสาร แล้วคนเรายังไปทำลายอีก ขอถามว่าเราทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนแล้วจริงๆหรือ เหตุใดจึงต้องห้ามฆ่าสัตว์ ก็เพราะว่าเพื่อปลูกฝังให้เราทุกคนนั้นมีความเมตตากรุณา อย่าลืมว่าสัตว์น้อยเหล่านั้นล้วนเป็นพี่น้องของเรา คำแผ่เมตตาเราท่องอยู่เสมอๆ แต่ปฏิบัติได้จริงมีกี่คน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอถามว่าเรานั้นได้เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไปแล้วมากน้อยเท่าไหร่ แล้วเหตุใดเรายังท่องว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เราไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์เหล่านั้น ขอถามว่าสัตว์เหล่านั้นเป็นสุขอยู่จริงๆหรืออย่างไรกัน สุขตรงไหน เราใช้เพียงแต่ปากท่อง ในขณะที่เราท่องนั้นเราปฏิบัติได้ถึงเสี้ยวหนึ่งแล้วหรือยัง ศีลนั้นมีไว้เพื่อทำอะไร มีศีลให้เราปฏิบัติตาม แต่ทุกคนปฏิบัติตามศีลจริงๆหรือไม่ ขอถามว่าถ้าเรานั้นมีศีลแล้ว เราไม่ปฏิบัติตามผลอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรา วันนี้เรานั้นไม่ได้ฆ่าสัตว์เราบาปไหม แล้วถ้าเราไม่ประสงค์จะฆ่า เอาเนื้อสัตว์ จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายเนื้อสัตว์เกิดขึ้นหรือไม่ วันนี้เราทุกคนเข้าข้างตนเองว่าเรานั้นไม่ได้เป็นคนฆ่า ถ้าวันนี้เรานั้นเป็นผู้ร้าย ตำรวจจะจับใครกี่คน ถ้าไม่มีคนจ้างให้เขาไปฆ่า เขาจะฆ่าไหม แล้วเหตุใดจึงฆ่าล่ะ เพราะมีคนสั่งให้ไปฆ่า ใช่หรือไม่ หลังจากที่ฆ่าคนแล้ว ขอถามว่าตำรวจจะจับทั้งหมดกี่คน จับเราคนเดียวใช่ไหม ไม่ใช่ เช่นเดียวกันวันนี้เราบอกว่าเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ เพียงแต่ไปซื้อมาเท่านั้น เราไม่บาป ใช่อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เรานั้นไม่ประสงค์ที่จะทาน เนื้อสัตว์ จะมีการฆ่าเกิดขึ้นไหม แล้วเหตุใดเราจึงฆ่า แล้วทำไมเราจึงเข้าข้างตนเองว่าเรานั้นไม่ได้ฆ่าสัตว์ บางคนบอกว่าฆ่าสัตว์เพื่อประทังชีวิต ขอถามว่าถ้าวันนี้เรานั้นอยู่ดีๆมีคนใช้มีดมาแทงตัวเรา แล้วเราจะยอมหรือไม่ แล้ววันนี้เรานั้นยืมมือคนฆ่าไปแล้วกี่ชีวิต อย่างนี้เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นหรือ อย่าลืมว่าวันนี้เราได้ทำลายไปแล้วกี่ชีวิต อย่าลืมว่าชีวิตที่เรานั้นทำลายไป จะกลับมาหาตัวเราสักวันหนึ่ง จะตอบแทนเราอย่างไรเราก็ไม่รู้ อย่าลืมว่าสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ถ้าเราท่องอย่างนี้ เราไม่ปฏิบัติก็ไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนฆ่าหรือไม่เป็นคนฆ่า เราผิดหรือไม่ผิด กลับไปคิดเอง บาปบุญคุณโทษ ใครสร้างกรรมใด คนนั้นก็รับกรรมนั้นไป ฉะนี้แล